สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ ซื้อของ หรือซื้อวัสดุอุปกรณ์การเกษตร จากแอป ลาซาด้า นะครับ สำหรับวันนี้ผมมาแนะนำ แอปที่จะทำให้เรามีรายได้ หรือมีคะแนนคืน จากการช็อปของเรานะครับ ครับสำหรับ แอปนี้นะครับก็จะชื่อว่าแอป ช้อปจีนิก นะครับดูบนหน้าจอโทรศัพท์ของผมแล้วกันนะครับ โอเค เราก็ จะโหลดแอปนี้นะครับ เราผมจะ ชี้จุดให้ดูนะครับ โอเคเข้าไปที่แอป ช้อปจีนิก นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ก็ เพื่อมาโหลดมาติดตั้งนะครับแล้วก็เข้าไปแอป ช้อปจีนิก เนาะแล้วก็สมัครแล้วลงทะเบียนนะครับผม ก็จะได้แอปนี้ขึ้นมานะครับ และหลังจากนั้น เราก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับสำหรับโปรไฟล์นี้ โปรไฟล์ของเรานะครับถ้าไม่มีการช็อปก็จะไม่มีคะแนนเกิดขึ้นเนาะ แต่ถ้า มีการช็อปแล้วคะแนนก็จะ เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ผมทำให้ดูเบื้องต้นนะครับ โอเค สำหรับ ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ ร้านค้าเนาะ ครับเราก็เข้าไปที่ ลาซาด้า ครับผม โอเค เงื่อนไขเขาก็คือเวลาเราช็อป ผ่าน แอป ลาซาด้า แล้วประมาณ 72 ชั่วโมงก็จะได้คะแนนนะครับมา แต่ว่าเงินคืนก็เขาก็จะดำเนินการตรวจสอบ 90-120 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านเงื่อนไขเบื้องต้นไปก่อนนะครับแล้วก็ ยอมรับนะครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้านะครับ รอนิดนึงนะครับกำลังโหลด โอเคหน้าจอที่ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะย้อนออกไปก่อน โอเคแล้วก็ค้นหานะครับ สมมติว่าเราจะซื้อพวกหลอดไฟโซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็ ค้นหาตรงที่หลอดไฟ โซลาร์เซลล์ เราก็ช็อปได้ตามปกตินะครับเพราะว่า มันสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าเราต้องเป็นโอนเป็นเงินสดนะครับ เราก็ช็อปตามปกติของเรานะครับ เราช็อปปั๊บ แล้วก็ ยืนยัน แล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่นะครับ ตามที่เรา โอเค ทดลองหลอดไฟนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ นี่นะครับ เราก็กดสั่งซื้อไปตามปกติของเรานะครับ และหลังจากนั้น แอป ช้อปจีนิกซ์ก็จะส่งลิงก์ไปยัง ลาซาด้า นะครับ ช็อปครั้งหนึ่งก็เข้า ช้อปจีนิกซ์ครั้งหนึ่งนะครับ สั่งซื้อได้1ครั้งนะครับ เพราะไม่งั้นคะแนนเราจะไม่เข้า โอเค กำลังโหลดอยู่นะครับ ช้านิดนึง เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นแอปที่น่าใช้มากนะครับ สามารถโหลดมาใช้ฟรีได้นะครับ ก็เริ่มรับคะแนนได้ เราไม่จำเป็นต้องว่าไปเสียเงินนะครับ โอเค ลองดู ช้านิดนึง สัญญาณ Wi-Fi น่าจะไม่ ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ช้าจริง โอเค ย้อนออกไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไร โอเค ลองซื้อตัวใหม่ดูนะครับ เผื่อว่ามัน จะเร็วขึ้นเนาะ 400 วัตต์ แล้วก็สั่งซื้อ เลยนะครับ สมมติเอา 45 วัตต์ 165 แล้วกันนะครับ แล้วก็ สั่งซื้อเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ชำระเก็บเงินปลายทาง โอเคนะครับ แล้วก็ เราชำระเงินได้เลยนะครับ เขาจะส่งให้ปลายทางเนาะ ยืนยัน โอเค สั่งซื้อ ครับผม โอเค คำสั่งซื้อก็รวมเสร็จสิ้นแล้วนะครับ 178 บาทนะครับ โอเค ย้อนออกไป แค่นี้นะครับก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นต่อครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนออกไปเลย ภายใน 72 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้รับคะแนน แล้วก็ไว้ เก็บสะสมรอบต่อรอบนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อตลอดทั้งปีแล้วก็มีคะแนนเยอะนะครับ แล้วคะแนนผมก็จะขึ้นนะครับ ปกติผมก็จะมีพันกว่า 1,100 กว่าคะแนนนี่แหละครับ โอเค ถ้าถึง 90 วัน แล้วก็มาดูครั้งหนึ่งครับ หน้าจอก็จะมี ไปที่โปรไฟล์เนาะ แล้วก็จะมีการ ถอน SC แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ เราก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานไว้อยู่นะครับ เราก็ สามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆเนาะ การติดตามคะแนน การเริ่มต้นใช้งาน ติดต่อเรื่องทั่วไปได้หมดนะครับ ฟังก์ชันในการใช้แอปเบื้องต้นหลังจากสมัครนะครับ คำถามยอดฮิต เราก็เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกให้ มีรายละเอียด ในการใช้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าแบรนด์หน้าร้านบัญชีผู้ใช้งานนะครับ รายได้คาดการณ์ก็มีทั้งหมดนะครับ รายละเอียดนะครับ โอเค คู่มือการใช้งานทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ เราก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ สมมติว่าคะแนนสะสมนะครับ ที่เราเข้าไปเลยนะครับ คะแนนสะสมนะครับเขาก็จะบอกหมดนะครับ ว่าเราเข้าไปตรงไหนนะครับ แล้วก็มันจะมีคาดการรายได้ คะแนนสะสมเขาจะบอกไว้เลยนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆที่ติดตามในช่องเกษตรร้อยเก้าเนาะ ผมก็สืบค้นหาข้อมูลมาเพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็นำคะแนนมาแลกเป็นเงินได้นะครับ ผ่านช้อปปิ้ง ลาซาด้า นะครับ ง่ายๆ เราก็โหลดแอปช้อปจีนิกมาไว้แล้วก็ ลาซาด้า นะครับ แค่นี้เราก็เริ่มต้นมีรายได้ จากการที่เราจ่ายไปทุกรอบ จ่ายไปทุกครั้งที่เราซื้อสินค้านะครับ เราก็จะมีคะแนนสะสมเข้ามา หลังจากนั้นก็แลกเป็นเงินได้นะครับ พอเขาประมวลผล 90 วันถึง 120 วันนะครับ แล้วก็เข้ามาช้อปจีนิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็สามารถ สอบถามได้นะครับ ที่ ผมโดยตรงได้นะครับ เพราะว่า ผมก็มีคนที่ให้คำตอบ มีคนที่ให้คำปรึกษาแนะนำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตาม กันมาตลอดนะครับ แนะนำสิ่งดีๆให้กันได้ตลอดนะครับ ฟรีนะครับ ย้ำว่าฟรี ถ้าใครที่จะทำเป็น ธุรกิจหรือว่า มี ทำเป็นลิงก์นักธุรกิจนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ผมได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วคลิปต่อไปผมจะ อธิบายนะครับว่าถ้าเงินเข้าแล้วเราจะสามารถถอนได้ยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ